มาสั่งแล้วค่อยตักเลยบ่พี่ เรื่องอะไรครับ ก็นานมากเลยครับ สั่งแล้ว พี่ครับสั่งแล้วเนี่ยคือนานมากเลยครับผม สั่งแล้วเนี่ยคือนานมากเลย เพราะท่านเอามาบ่เนี่ย
อะไรล่ะยาย พ่อยังไม่ออกมา พ่อทำอะไรอยู่
นี่นะ ฮะ อะไรกันนะ เอ้าผมบ่ฮู้ไหม บ่จักว่าจัดเองไหม บ่จักว่า จัดเองครับเพิ่นบอกว่าจัดเนี่ยมาใส่เองเลยครับโอ้ยบ่ฮู้ไหม แบบนี้เลยเป็นเรื่องตลกเลยแบบนี้ นี่วะเนี่ยนี่วะ เนี่ยนี่ใส่อะพี่ เจ้าของร้านเพิ่นก็บ่ค่อยจังใดบ่พี่แต่ เบิ่งจังใดบ่ล่ะครับผมก็ บอกน้ำยากคือกัน บริการกับผมบ่เคยเข้าร้านเที่ยวในวันเพิ่นสิเสิร์ฟมาให้เอง ซุ่มเนี่ยก็เด้ แต่ละเนี่ยใส่พี่
ย้ายอยู่ฝั่งครับ
เด้อ ผมบ่เคยมากินนักเที่ยป้าดของหวานก็มีตัวนี้ เคียงของหวานก็มีครับพุ่นน่ะ
เลยตู้ไอติมไปนะครับเนี่ย
อะไรครับ
เลยตู้ไอติมไปครับ
อ๋อนี่ตู้ไอติมเขาเอาจานไปตักใส่เล่นบ่เขาสิรู้จักเรื่องนี้ว่าตักหลายตักหน่อยซ้ำใดครับนี่
ครับ ก็ตักกินเลยครับเพราะว่าตาเหลือถูกปรับนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับ
เจ้อ๋อแต่มันเหลือถือปั๊บ
ครับผม
อ๋อเหลือถือปั๊บเงินพร้อมครับกินต้องกินให้หมด ครับเดี๋ยวจานไปตักใส่เข้าครับ ซุ่มเนี่ยซุ่มไหนพี่ครับ
จะมีหลายรสครับ เลือกเอาเลยครับว่าอยากกินแบบไหน
อ๋อสลับกันก็ได้เห็นบ่
แม่ครับกินได้ไหมครับยกเว้น
อ๋อ อ๋อสลับกันได้ครับเดี๋ยวตักกันเนี่ยครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นนึกว่าเพิ่นสิเสิร์ฟมาให้ เขาดำพอดีเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็หลายอย่าง เพราะในนี่จักมันหยังเนี่ยทั้งหมูสามชั้นทั้งหยัง ตัก สลับกันเอา นี่พวกหมูสามชั้น ครับก็พอดีก็ตักเรียบร้อยเนาะ ครับผม ตักหลายหลายมันสิปรับราคาบ่ครับนี่ ให้พี่ ครับ ผมมีผักมีหยังพร้อมก็ตักเอาเลยบ่ แม่นบ่ ตอนนี้ผักก็ตักเอาเลยบ่
ใช่หน้าต่างอันนี้ไปใช้แค่ โอ้เห็นแล้ว
ซ้ำนี่มันถึงบ่พี่ครับ
หืม
ราคา100 กว่าบาทครับ
จ้าซ้ำใดกันที่ซ้ำเก่าค่ะที่เป็นหัว
อ๋อ
จ้า เพื่อที่ตั้งหน่อยจ้าค่ะที่ซ้ำเก่า
ตักหน่อยตักหลายก็คิดซ้ำเก่ากับเพิ่นว่าครับ
เดี๋ยวพ่อยังไม่มาหรอ
เดี๋ยวโหระพา แล้วใส่ถาดไว้กันครับผม เพราะท่านเคยเขาจังซี่แหล้วครับต้องถามมึงซะก่อนว่าผมบ่เคยเขาเที่ย บ่เคยเขามากิน แต่เคยเขามากินก็เคยแน่อันนี้บ่เคยเขามากินจักเที่ยนะครับ ก็เลยต้องถามเพิ่นเบิ่งจักแม่นหยังต่อหยังเนี่ยแบบสงสัยว่าลูกค้าคือบ่เสิร์ฟมาอ้นเอิ้นเจ้าของร้านคือบ่เสิร์ฟมาให้นะครับ สงสัยแต่ที่แรก ผมยังแปลกใจอยู่ นี่แหละครับ ใส่น้ำซุปนี่ผักไว้แม่นแล้วครับบาดนี้ น้ำจิ้มบาดนี้จังได๋ล่ะบาดนี้ น้ำจิ้มจังไดครับพี่น้ำจิ้มเฮ็ดไหมแน่นะ เฮ็ดน้ำบ่เป็นเด้น้ำจิ้มอ่ะ แม่นว่าเฮ็ดให้แน่นะน้ำจิ้มอ่ะเฮ็ดบ่เป็นเด้ ครับน้ำ หม้อฮ้อนนะครับน้ำเดือดแล้วบัดนี้ เดี๋ยวจะไปเอาแนวขีบมาจะเข้ากันผม ฮ้อนนะครับใส่เลยห้องบาดนี่กินเลยครับบาดนี้ เริ่มเอาหอดแนวอันไหนมาน้ำพร้อมครับไอ้ แนวตักครับแนวตักตั้งแนวมาอยู่บัดนี้แนวฉีบเนี่ยบัดนี้ เริ่มลงหน้าลงหลังผม เมื่อกี้ว่าลงเรื่องหมอมีหีบเพื่อกันบ่คิดพ่อว่าได้สังเกต ในย่างก็ไปเอามีหีบมา เฉียบกินนะ